และวันนี้มาพบกับรายการแบบใหม่แบบสับใช่ปะวะแบบสับแบบใหม่หรือแบบใหม่แบบสับ
แบบสับแบบใหม่
แบบสับแบบใหม่
แบบใหม่แบบสับพูดเผื่อ
หรือแบบใหม่แบบสับ
หรือว่าสับเป็นแบบใหม่
ใช่
แบบสับ แบบใหม่
วันนี้เราจะมาทายคำศัพท์ของแร็พเปอร์กับกระเทยเขาก็จะมีศัพท์เฉพาะกลุ่มของเขา
กระเทยฟังแรปปะ
อันนี้เราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเราฟังแต่แบบที่มัน mass mass อะแรปต่างประเทศที่เป็นดีว่าเป็นแบบอาสมมตินิกกี้มินาจคาร์ดิบีอิกกี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแรปผู้ชายเราก็จะแบบเราก็จะไม่ได้ค่อยได้อินเพราะว่าเราเราเป็นกระเทยไงเราอยากเป็นผู้หญิง
แล้วฟังเพลงกระเทยปะ
ฟังครับ
ฟัง
ของใคร
แร็พเปอร์เขาก็เป็นแบบว่าข้ามเพศอยู่แล้วก็มีในในวงการแรปอะไรอย่างเงี้ย Lil Nas X อะไรอย่างเงี้ย Lil Nas X อะไรอย่างเงี้ยผมก็ฟัง
เดี๋ยวให้ปล่อยอีจุกใครได้เริ่มก่อน
หนึ่งสองสามอ่ายังไง
แรปเริ่มก่อน
ไอ้เหี้ยกูชนะทำไมวะ ยังไงใครเริ่มก่อน
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน
คำแรกนะคะหนึ่งสองสามไปตันตัน
นาตาชานาตาชาโรมานอฟ
น่าจะพวกสายสืบเก่ง
กูเห็นตามมึงแหละ
ใช่เชื่อพี่
โอเค
แบบว่า
ตอบว่า
เสือกเก่ง
เสือกเก่งเสือกเก่ง
อ่า อ่า
อ่าก็ถือว่าถูก
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ก็เมื่อกี้เขาพูด keyword มาแล้วว่าเป็นสายสืบ
สืบ
นาตาชานี่ก็หมายถึงว่าเป็นสายลับไปสืบเรื่องต่างๆ ที่กระเทยอยากรู้อย่างเช่น ไปเข้ากลุ่มชายแท้ที่เขาเล่น bodyweight เพื่อที่จะไปดูดลูก
ไปดูดรูปมา
กระเทยมันอย่างนี้กระเทยมันจะสามัคคีกันเรื่องไป มันก็จะแบบว่าเข้าไปเป็นนาตาชาในกลุ่มแบบว่า bodyweight มือเปล่าครับแล้วเขาก็จะแบบว่าโอ้ยสูบรูปมาอย่าไปหาทำมันไม่ดี
ในกลุ่มเรามีนาตาชาปะวะ
กลุ่มชายแท้ก็มีมานาตาชาในจ๊อกจ๊อกเหมือนกัน เออ
ถือว่าถูกหนึ่ง
อ่าหนึ่งคะแนน
ถูก
ให้เขาไป
ให้คำเมื่อกี้นาตาชามาจากไหนอะฮะ
นาตาชาก็มาจากนาตาชาโรมานอฟ
อ่า
มันเป็นตัวละครที่แบบ character ที่แบบกระเทยมันชอบ
โอเค
อ่า แร็พเปอร์ โอ้กูกูเลิกเล่นได้ปะ โปโป
โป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 
โปโป
อะไรอ่ะ
เขาเป็นคนมันเขาเป็นอ่า
โปรดิวเซอร์เหรอ
เรียกเรียกแทนบุคคลนะ
เรียกแทนบุคคลใช่ใช้เรียกแทนบุคคลแล้วก็ชื่อจริงๆมันเป็นมาจากศัพท์รากศัพท์ภาษาอังกฤษครับ
อ่า
คำนี้เป็นคำนำหน้าของภาษาอังกฤษคำหนึ่งมาเยอะเนี่ย
ป๊อปโป popular
ปูล่าป๊อปโป
ป๊อปโปรดิวโปโปรดิว
โอ้ยชนะแล้ว
ชนะที่ไหนโอ้ไม่ต้องโดนแล้ววะ
ไม่ค่ะถ้าชนะก็แร็พเปอร์ก็นี่ค่ะ
ยังไงนี่ก็ต้องโดน
แล้วนับถอยหลังไหมพี่
กดดันใหญ่เลยนะ มันคือคนที่เป็นคนเดียวเลยเหรอ หรือว่าเอาไว้เรียกคนที่ลักษณะแบบ
เออ
พวกสรรพนามพวกหมู่แบบเป็นแบบพรรคพวกพวกนั้นอะไรเงี้ย
ใช่
พวก
พวกนั้นพวกโปโปคำแรกกูก็เหนื่อยแล้ว
เห็นเลยว่าแพ้
เอาแบบโง่ๆเลย
โง่ๆเลย
popular
Popular
เป็นคนที่ popular เป็นกลุ่มคนที่ popular
ไม่ใช่
มันแปลว่าอะไรครับ
ผิด
โพโพย่อมาจาก
police ครับ
Police
แบบพวก
ตำรวจ
พวกตำรวจ
อ๋อเหรอ
เอาไว้เรียกตำรวจนะครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มมาเรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยว่าใคร
เออลืม
อ่า
อ่าสวัสดีครับ ชื่อเต้ครับผม เอ เค เอ เค เอ็กซ์ ครับผม
เย้
ชื่อเล่นชื่อนินจาครับ ก็ เอ เค เอ นินจาครับผม
ครับ ชื่อแซมครับผม เอ เค เอ แซมแบล็คครับผม
สวัสดีครับ เสกครับ เอ เค เอ Pinky หลีกระต่าย
สวัสดีค่ะบอสตันค่ะ เอ เค เอ นักฆ่าขนตาสามมิติ
แล้วก็เข้าไปที่ข้อสองต่อ
ภูมิชิบหาย
โอ้โหโอ้โหก็ต้องเจอ
พี่หวาน
อีหวานรู้ใช่ไหมอันนี้คือรู้ใช่ไหม
ไม่
โพโพก็ต้องเจอ อีหวาน
ปากหวานเหรอ
หวานหวานเลยอะ
แล้วจะไปเรียกเขาอีหวานทำไมอ่ะ
เหมือนพวกแหล่เก่งๆไหมตอแหลอะไรเงี้ยแบบอีหวาน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องไปแล้ว
เออถูกแล้วเลยเออถูกแล้วถูก
และคำตอบคือ
ถูกต้อง เขามีเซนส์ในการเดามากเลยนะ
อีหวานเนี่ยก็คือคนตอแหล มันจะใช้ร่วมกับว่า อีหวานอีตอแหล มันมาจากหนูรัต
รู้จักหนูรัตไหม
หนูรัตเขาเป็นแรปเปอร์นะ
ใครนะหนูรัต
เขาเป็นแรปเปอร์ เอ เค เอ เฮเลนบ้านยาง
เขามีเซนส์ในการเดามากเลยนะ
หน้าเหมือนคาริบี
เออ นั่นแหละ นี่
นาตาชาของจริงกูยังนั่งเอ๋ออยู่เลยไกลวะ
ป้า
drip มันไม่ใช่กริยาใช่ป่ะคำกริยาไม่ใช่คำ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กี่อย่างไม่ใช่
นี่ว่าเงินเหรอหรือชื่อเสียง
เครียดเลยมัน
เครียดดิ
ได้หรือเปล่า
You fucking with my drip yeah ว่าเงิน เหรียญ
เพราะอะไร
ชิปดิฟ
ชิป เงิน
เงินเอาไป
เอาเงิน
ผิดครับ
อ่า
แปลว่าพวกแบบสิ่งของแวววาวแบบเพชรวิบวับวิบวิบ
อ๋ออ่ะแล้วทำไมเขาไม่ใช่ดิฟดับดิฟดับโอเค
เขาถูกสองข้อแล้วนะ
ก็กูเป็นโง่ค่ะ มาเลยจ้ะคำนี้
ใจเปล่า
drip เจอนี่จ้ะ
อย่าชี้หน้าแน็ก
drip เหมือนกัน
กัน
อันนี้ก็ drip
แน็กคือใครอ่ะ
ใบ้หน่อยครับใช่ไหม
เป็นอาการบางอย่าง
อันนี้ผมเดานะอย่ามาด่าฉันนะอย่ามาชี้หน้าหนูนะแน็กไม่น่าจะมา
อย่ามาทำแบบนี้นะ
เอออย่ามาทำแบบนี้
อย่ามาทำแบบนี้นะ
เออ
อ่า
อย่างนี้
เดา
รู้จักอยู่แนทเดียวอ่ะ
เออแต่แน็กเดียวจริง
รู้จักอยู่แน็กเดียว
แล้วแบบว่า
เราคิดในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า
อ๋อนี่ก็คือคำนี้ dark กว่าแนทนั้นอีก
โคตร dark
โอเคงั้น ตอบไปแล้ว
เออก็แบบ feel แบบอย่าอย่ามาด่ากันอย่ามาชี้หน้าอย่ามาทำอย่างนี้เออ
แบบนี้
มาทำอย่างนี้เป็นคำตอบที่พี่เขา
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ชนะ
อ่ะผิดค่ะอย่าชี้หน้าแนทหมายถึง อาการของอวัยวะเพศชายที่มันตุงออกมาจนโดดเด่น
อย่าชี้หน้า
จนดริฟ
และแมทคือใคร
มันคือวลีเด็ดจากดาวจ๊อกของเราที่ชื่อว่าพี่เพชรปากปลานาเป๋เขาไปหาเรื่องคนชื่อแนทที่หาดป่าตอง แล้วมันเป็นวลีของคนที่ชื่อแนทเนี่ยแบบพี่เพชรจะชี้หน้าแนทอย่าชี้หน้าแนทกูจะชี้หน้า รปภรปภมาเลยค่ะ แต่ว่ากระเทยเอามาใช้ในแง่ของเวลาเห็นผู้ชายแบบอืมแข็งตรงเป็นแบบผู้ชายที่แข็ง
ตื่นเช้ามาชี้หน้าแนทเลยนะ
เออเราก็แบบอย่าชี้หน้าแนทเดี๋ยวแนททนไม่ไหว
คำต่อไปครับ อาจจะรู้นะ
แต่ว่า
ไม่ได้ยาก
ป้า
เกิร์ด
เออไม่รู้ เขาจะใช้กันว่า
อ่า
อ่าอ่ามาถูกทางมาถูกทาง
กูอะได้ยินทุกคำเพราะเพราะเพลงอ่ะ มันใช้บ่อย
อ่า
เป็นนามเหรอคำนามเหรอ
อันนี้เชิงกริยามากกว่า
กริยานะกริยา
ใช่
มันต้องมีท่าทางท่าทางท่าทางอะไรวะ skrrt มาจากรากศัพท์อะไรปะ
อบอบอย่างเงี้ยคือเสียงกบใช่ไหมฮะเออก็เป็นเสียงอะไรของอะไรสักอย่าง
อ่าเป็นเสียง
เสียงนกอย่างคุย
ใบนิดนึงมันไม่ใช่
ไม่ใช่สัตว์อ่ะเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่เสียงสัตว์
ว่าเป็นเสียงรถเสียงกริ่งเหรอ
สกรูเหรอ
อะไรวะ กูจะไปหาคนที่มันคิดคำนี้เลย ถ้าเวกูก็คือการแบบโมรถให้มันเท่ขึ้น เออ เอาไว้ขิงสาว เอาไว้แบบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอากูคิดลึกไป
ใช่ครับ
มันคืออะไร
จริงแล้วมันมาจากเสียง diff ล้อรถครับ
แบบเสียงเสียงล้อ
diff ล้อรถอะ
ยางรถ
อ่า
เสียงดิฟรถ
ใช่
เอี๊ยดดีดิฟรถใครเป็นคนคิดคำนี้เนี่ย
ก็คือมันจะเป็นแสลงใน
ประมาณว่าแบบไปกันเว้ย
ออกไปเที่ยวอะไร
เที่ยว
เงี้ยไปเที่ยวขับรถ
เที่ยวไปถ้าภาษากระเทยก็คือไปตอแหลกันค่ะ
ตอแหล
อันนี้ง่ายอ่ะเราอยากโดนเย็
taste
อ้าว
taste ตรงตัวไหมแบบ taste
หรือเปล่า
แบบรสนิยมไหม
ถ้าความหมายที่เรารู้จักนะก็จะมี taste รสนิยมกับแบบว่าลอง test ดูก็คือลองใช่ไหม
อ่า
มีสองความหมายใช่ไหม
อันไหนนะ
ลอง test ดูหรือเปล่า ถ้าเป็นกระเทยแบบว่าเฮ้ยคนนี้กู test มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คนนี้ลองมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีเหตุผล
แบบมึง test มาแล้วใช่ไหม
เออ
คืนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ลอง test ดู
ลง test
อ่ะตอบเลยไหม
น่าเป็น feel เก็บแต้มอะไรกันนะ
เออ
ประมาณนั้นผมว่าตอบ
กูได้มาแล้วกู test มาแล้ว
อ่าเป็นคำตอบที่
ตอบที่
ผิดค่ะพอ taste คำนี้แปลว่าสเปครสนิยม
เอ้า
ความจริงอาจจะถูกแล้ว
ใกล้ถูกแล้ว
เออ
เออ
แบบ
คำตอบแรกแหละถูกแล้ว
ใช่
เราเห็นเขาแบบเรื่องใต้สะดืออย่างเดียวเราก็เลยไป
คำตอบต่อไปนะครับ No cap
อ่ะถ้าถ้าแบบที่ฉันคิดนะ cap อาจจะหมายถึงหมวกแก๊ป
อ่า
ซึ่งเขาเอาไว้ respect กัน
อ่ามีเหตุผล
no cap ก็แสดงว่า no respect ไม่มีใครเคารพ
จะบอกว่ามาถูกทาง cap เนี่ยมาจากหมวก
หลอก
cap เนี่ยมาจากหมวกอ่ะ cap มาจากหมวก
เออแต่ cap มาจากหมวกจริง
อ่า
เพราะบางทีเขาก็จะใส่แบบอีโมอีโมจิเป็นรูปหมวก
รูปหมวกใช่ส่งไปเลยแทนคำว่า no cap
แต่ว่าฉันเคยเห็นในในรายการใน The Rapper ป่ะที่เขาโยนหมวกใช่ป่ะ
เหมือน respect กันเนี่ย
เออถ้างั้นแสดงว่า no cap แสดงว่าแบบไม่มีคน
โยนหมวก
ยอมรับโยนหมวกยอมรับอ่ะตอบนี้เนาะ
เออน่าจะเป็นไปได้สุด
อ่ะน่าจะเป็นไปได้
ไม่เจ๋ง
เออไม่เจ๋งปะ
ผิดครับ
หลอกกูเก่งมาก
สรุปอันเดียวกับกระเทย
no cap แปลว่าแบบไม่ได้โมครับ
ชัวร์ครับไม่โม
แบบ
ไม่โม้
no
พูดเรื่องจริง
มันเอาคำว่า cap อะมาแสลงนี่ถ้า cap เฉยๆแปลว่าโมอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ย you ไม่ cap มากเลยอะไรอ่าใช่เนี่ยไปเจอตำรวจมา no cap จริงนะเดี๋ยวเจอโพโพมาเนี่ยจริง
No
no cap no cap ถ้าภาษากระเทยถ้ากระเทยแต่งเพลงแรปอะไรส่งให้ดูก็ no cap นะ ส่งนมให้ดูก็ no cap นะส่งมาสิไอ no cap ว่ะอ่ะคำต่อไป
เนี่ย
คือที่
โอ้
โหหนักเลยอันนี้ตันเลยอันนี้
คือตรงตัวป่ะคือคือที่ไหน
ส่งตัวไปไหม
เฮ้ยเรา
มันไร้ความหมาย
คิดเยอะไปไงเมื่อกี้เราคิดเยอะไปใบใบใบเป็นกริยาหรืออะไรครับ
มันเป็นคำพิเศษ
ตอบไหมไหนๆไม่รู้ดูตันกันมากเลย
แล้วมั่วไหมเราคะแนนเยอะอยู่
มีแบบมีใบอีกสักหน่อยไหม
เขาใบสักนิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ใบคือเฉลยเลย
ไม่เฉลยเลย
แต่มันแต่มาถูกทางแล้วว่ามันตัดคำในคำหนึ่งออกไป
ใช่
งั้นตอบเลย
คือที่ไหน
เออที่ไหนแบบว่าเฮ้ย
บอกว่าเฮ้ยไปกินเหล้าไหมคือ
คือที่
อ่า
มีเหตุผลแต่มันผิด
อ้าว
คือที่อันนี้มันต้องใส่อารมณ์เวลาพูด
อ่า
ก็คือ คือที่ คือที่มันลดมันคือที่สุด
ว่าแล้ว
แต่กระเทยแต่กระเทยชอบตัดคำให้มันสั้นลงแบบอื้อหือเมื่อวานผู้ชายคนนี้คือที่คือที่ใหญ่คือที่โอเคประมาณนี้
คำต่อไปนะครับ
พาม
lit อันเนี้ยก็เห็นบ่อย
เคยได้ยินใช่ไหม
แล้วมันก็มีคู่กับแบบไฟอ่ะ
อ่า
lit มันต้องแปลว่าเทปะเท
โชดโชน
ได้ไหม
ก็ได้
อีโมจิอ้าว
อ้าว
เขาเขาก็เฉลยกูแล้วเนี่ย
ไม่ก็ก็ก็จะบอกว่าถูกแล้ว
ก็ถูกใช่ไหม lit แปลว่าเทใช่ปะ
โอเค
มันเจ๋งเท่อะไรเงี้ย cool อะไรเงี้ย
เหมือน
lit มันมาจากเสียงจุดไฟใช่ไหม
เอ้าเหรอ
ใช่ว่าไฟลิลิต
เหมือน
อ่ากูมี trick แล้ว แร็พเปอร์เขาชอบใช้คำที่มาจากเสียงนั้นๆ lit กรวิบวับ
ตับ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 เลย
เย้ได้หนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
เป็น
<laughs>
ฮะ
มาเอาอะไร
ต้องมาเอาอะไร
มาเอาอะไร
เออมาเอาอะไรอ่ะ
มาทำไมอ่ะเออ
เออมามา มึงจะมาเอาอะไรกับกูแบบ
หน้าพี่เขามีพิรุธเลย
เออ
เนี่ยอันนี้เลย
อันนี้เลยไม่
เออมาเอาอะไรอ่ะ
เอา
ใช่ไหมครับ
ก็อยากโดนไง มาเอาอะไรถูกต้องค่ะมาเอาอะไรแปล้ว่ามาทำไม
เย อ่า
มาเอาอะไร
ใช่ปะ แล้วตรงตัว
รากศัพท์ก็มาจากหนูรัตอีกเช่นเคย
มาเอาอะไร มาเอาอะไร
เพราะหนูรัตเขาว่า มาเอาอะไรมาเอาอะไร มาเอาอะไร ไม่มีจ้ามาเอาอะไร
โอเคโอเคครับคำต่อไปนะครับ
ปา
เฟรก
อืมเด็กเอาละ
ประมาณกริยาแหละ
อืมอธิอธิบายเขาเข้าใจทีกูก็ไม่รู้จักไป
กริยา
อธิบายไปแล้วมันเกือบจะรู้เลยนะ
เออใช่ถ้าบอกถ้าอธิบายนิดใบ้นิดนึงคือรู้เลย
flex
คำพิเศษ
flex
อ่าคำพิเศษ
ด่าคืน
เอาคืน
ด่าคืนเอาคืน
อ่าอย่างโง่เลยเนาะอย่างโง่ๆเลยกันอ่าด่าคืน
ด่าคืน
ผิดครับผม
มันคือ
มันคือแบบอวดรวยครับแบบโคตรเฟรกเลยอ่าโคตรรวยเลย
โคตรรวยเลยอะไรพูดยังไงรวยอ่ะ
รวยแบบคนคนนี้อวดรวยลงโซเชียลแบบ
โชว์รวย
ให้กูโชว์รวยเหรอ เพราะว่ารวยในภาษากระเทยไม่ได้แปลว่ารวย
นะครับ
ไหนพี่พี่โชว์รวยหน่อยครับ หนึ่งสองสามปุ๊บ
จุ๊บ
เป็นกิยา
อาจจะเป็นคำแจกหรือเปล่าถ้าให้ผมเดานะ
กริยา อ่า ดาว
จุ๊บน่าจะหมายถึงไอ้นั่นอะ
การอมเหรอ oral sex หรือเปล่า
เออไม่พูดว่า oral sex ที่นี่พูดว่าโมยได้เลย
อ๋อโมวยนั่นแหละ
ใช่
โบ๊ะเท่ากับจุ๊บไปหน่อยอะไรเงี้ย
เออจุ๊บคอยหน่อยขอจุ๊บหน่อย
เป็นสิ่งที่อยากทำ แต่ไม่ใช่เสียงอะไรอ่ะ
ว่าโดนจุ๊บนี่คือโดนแล้วมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
ผมคิดว่าคือการโดน
อม โดนดูด เขาก็ห่วงภาพลักษณ์เขากูว่าเหี้ยเหลือเกินกูว่าพูดเลยพูดเลยโม
หรือว่าอาจจะแบบมากกว่านั้นจุ๊บนี่คือแบบโดนแล้วเลย
ผมว่าโดนแล้วอ่ะเออ
โดนแล้ว
โดนอะไร
โดน
โดนจุ๊บ
อ๋อ
โดน
แล้ว
โดนจุบแล้ว
โดนไปแล้ว
โอเค
อ่า
อย่างนี้นี่ก็โดนจุบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำตอบที่
เอา
อ่า จุบคำนี้แปลว่าขโมย
โมย
มันมาจากแบบว่า
โอ้โหจุ๊บ
จุก
อ๋อเหมือนเสียงแบบ
ไปแล้ว
สวบ
ไม่เหมือนแล้วคือเราไปขั้นนั้นได้ไง
เออไม่ใช่นั้นได้ไงวะ
เราไปบอกว่าลึกเลยอะ
อ่ะคำต่อไป
หลักแรม
ล่าม
สไลม์มันคือนี่ไม่ใช่หรอเหนียวเหนียวอ่ะ
ของเล่นมายืดยืด
มันคือแบบคำเยี่ยๆปะ
ไม่เป็นเหมือนใช้เรียกพวกพ้อง
กลุ่มคนที่แบบตอแหลอะแบบไปกลุ่มไหนก็ได้มันเขาเรียกว่าคนอะไรวะ
คนตอแหล
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ตอบหรือด่า
ดอก
มันคือคนที่แบบนกสองหัวปะ
กิ้งก่าเปลี่ยนสี
อ่า
เอออะไรพวกนั้นน่ะนกสองหัวกิ้งก่าเปลี่ยนสีอ่ะตอบแบบนี้ใช่ไหม
คำตอบคือผิดครับ
เอ้าแปลว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมสะดุ้งว่าผม
เมื่อกี้เผลอเฉลยไปด้วย
เผลอใบ้ไปแล้วเผลอ ก็คือแปลว่าแบบพวกพ้องพวกกูแก๊งกูอะไรเงี้ยสลาม
อ้าวกูก็คิดไปเรื่อยเลย
<laughs> ผมเผิม
อ้าว
กูว่าสิบแปดบวกว่ะ
เมื่อกี้เราก็คิดว่าสิบแปดบวก
มันคือคำกริยาอธิบายการกระท
โดนฉีดเข้าให้แล้วอะไรเงี้ย
เอาอีกแล้ว
ำ
หรือไปเสริมสวยแบบไปฉีด
หรือว่าไปฉีดน้ำเข้าตัวคนอื่นเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยเราจริงจังมากเลยเหมือนแบบว่าเป้าหมายชีวิตเลยที่เราต้อง
อ่าน่าจะแบบ
ไปฉีดอ่ะไปฉีดน้ำใส่คนอื่นอ่ะ
ไปได้มาแล้วใช่ไหมไปฉีดมาแล้ว
เป็นคำตอบที่
พี่
ผิดค่ะมันคือการอวยเพื่อน
อวยเพื่อน
มึงสวยแล้ว
ถ้าอยากเรา
เนี่ย
ไม่ได้ฉีดไม่ฉีดมึงสวยมึงสวยธรรมชาติ
โอเคต่อไปครับ แรด
แรดแปลว่าหนูเอาไว้เรียกแบบคนไปเรื่อยอ่ะคนที่มันไม่มีใครเอา
จริงแล้วว่ามันเกือบเกือบเกือบใช่แต่แบบมันไม่ใช่ความหมายนั้นโดยโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้เรียกบุคคล
ใช่ใช้เรียกบุคคลเหมือนกัน
ฉันว่าเป็นเนี้ยแหละยืนยันคำตอบว่าเป็นพวกที่ไม่มีสังกัดไม่มีใครเอา
เป็นคำตอบที่ผิดแต่ว่ามาถูกทาง
คือไว้เรียกคนที่แบบว่า
ขายเพื่อน
ขายเพื่อนอ่าใช่พูดง่ายๆขายเพื่อนใช่ไว้เรียกคนขายเพื่อนคนพูดนกสองหัว
โดย
โดย
เอาละมันเป็นคำที่แบบอยู่ดีกระเทยก็ถูกปลูกฝังมาว่าคำเนี้ยแปลว่าอันนี้มันคือกริยา
โดโคยโคย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือเปล่าโดยโคยเราไปทางจังไรเลยไหม
โดย
แต่เราตอบ
ไม่มีทางอยู่แล้ว
หลาย ข้อเราผิดนะ
เออเราดูเป็นคนไม่ดีไปเลย
เราผิดมาหลายข้อแล้วนะ
มันยากมากเลย
ยากจริง
โอ้โหของพี่ง่ายมากเลย ตอบไปได้เลย
ฟังเขาหัวเราะแล้วมันเหมือนไม่ใช่ความหมายที่ดีเท่าไหร่เลยไปโดยกันเถอะ
ออกไปแบบไปเที่ยวไปแลดกันไปโดนกันเถอะไปโดยอ่ะ
ผิดค่ะคำว่าโดย
แปลว่า
คือแปลว่ากระเทยสาวสองที่มีนมและมีงูแล้วไปผู้ชาย
โอ้
ชายแท้
ลึก
อย่างเงี้ยจะเรียกว่าสาวโดยก็คือไปเขานั่นแหละเขาเรียกว่าโดย
ผู้หญิงมีงูที่เป็นฝ่ายลุกจะเรียกว่าโดย
ถูกสาวโดย
ก็คือใช้เรียกแทนตัวบุคคลก็ได้ใช้เรียก
กิริยา
กิริยาก็ได้
ใช่สาวโดยแต่มันเป็นเวที่น่าลองนะพูดเฉยๆพูดเฉย
พาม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 อ้าว
ครีม
ครีม
ๆแต่ละคำเนาะเป็นตัวย่อเหรอ
ได้ครับอ่ะใบให้เป็นตัวย่อ
อ่า
มันเกี่ยวกับสิ่งของสิ่งหนึ่งแต่มันพูดถึง mindset ตัวเองมากกว่าเป็นคำที่แสดงถึง mindset ตัวเอง
C ต้องมาจากคำว่า can เพราะมันเริ่มต้นประโยค
อ่า
และ M อ่ะมี
ใช่ครับมีถูก M แปลว่ามี
ถูกมาหนึ่งคำแล้วเจ๊จากอีกจากอีกสี่คำ
E อาจจะเป็นคำว่า earn earn ที่แปลว่าแบบได้รับมึงไม่เจ๋งเท่ากูหรอกอ่ะ
คำตอบที่ ผิดครับผม
มาเซอร์ไพรส์
ถูกก็แปลก
ก็แปลก
ยังไม่ยากกว่าคำถาม
ถูกก็แปลกย่อมาจากอะไร
Cash rule everything around me ครับ
Cash
เงินหมุนรอบตัวกู
อ่า
คำนี้มันมาจากเพลงของวง เก้าสิบ ที่ดังมากๆครับที่วงว่า Wu-Tang อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นคำที่แบบว่าเป็นคำสำนวนแล้วเขาก็ใช้กันมาเรื่อยๆครับ
และคำสุดท้ายของฝั่งกระเทยนะคะ
สั้น
สั้นง่าย
ใช้ใบนิดนึงครับเป็นกริยา
กริยา
ช้างอ้วน
เยี่ยมมาก
แบบ
ใหญ่
ช้างใหญ่เออช้างอ้วน
ช้างอ้วน
ใช่ครับ
คนที่ชอบมากเลยอ่ะ
คนนี้ไม่
ผิดค่ะก็บอกอยู่ว่ามันเป็นกริยา
ให้พี่เสกไปด้วยพี่เสกทำให้ดูดีกว่าว่าชอคืออะไร
เขาตอบไปแล้วไง
ชักอ๋อชอคือชัก
ชัก
คือชักว่าว
ยากมาก
ยากกว่าครีมอีกเหรอ
ยากกว่าครีม
ตายแล้วโอ้โห
ใจเย็น
เอาเขียนเสร็จยัง
พามพาม
ไม่กะหรี่อันนี้กะหรี่
ดูได้ไง
You stupid hoe you you stupid
hoe
hoe แปลว่ากะหรี่
ว่ากะหรี่
ย่อมาจาก whore W H O R E ป่ะใช่ไหมยืนยันคำตอบค่ะ
ตอบที่
ถูกก็ถูก
ถูกต้องครับแต่พูดว่า
ก็แพ้อยู่ดี
พูดกะหรี่รู้สึกไม่ดีเลยนะแบบว่าใช้เรียกผู้หญิงในคำแบบเป็น
อ๋อใน
หยาบคาย
แบบบิช
เออ
หรอ
เออเรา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 ไม่เรียกผู้หญิงว่ากะหรี่ครับเราเป็นสุภาพบุรุษครับผม
อ๋ออ่าจบไปแล้ว
ใครชนะใครสาม
ชอบคำไหนชอบคำไหนฝั่งนี้
ฉันชอบทุกคำเพราะปกติฉันเป็นคนฟังฮิปฮอปนะแต่ว่าแบบเราไม่ได้ไปศึกษาว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร
มีวอตันอ่ะ
สเกิร์ตกับโพโพ
ผมน่ารักนะ
ดูน่ารัก
โพ
ฝั่งนี้แหละครับฝั่งนี้ชอบคำไหน
ชอบชอครับ
ชอ
ชอบชอบคำหรือว่าชอบชอบคำ
อ๋อชอบคำชอบคำ
ใช่ไอ้เนี่ย
ชอบคำ
อีหวาน
อ๋อหวานเอาไปเรียกพวกกระเทยในจ็อกได้นะหวานเลย
ผมชอบโดย
โดย
เออโดยโดยคือลึกมาก
ผมชอบโดยชอบโดย
ถ้าชอบโดยเดี๋ยวเราแนะนำแสงดาวให้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ให้ทางฝั่งแร็พเปอร์ของเรานะคะฝากผลงานก่อนว่าแต่ละท่านมีผลงาน
ตามได้ที่ไหน
ทางช่องทางการติดตามได้ที่ไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
ผมสองคนคืออยู่ค่ายวอร์มไลท์ครับก็จะมีเลซี่ล็อกซี่พีวันล็อกแซมแบ็กวินชางเสือดาวอะไรเงี้ยครับก็คือจะอยู่กลุ่มเดียวกัน
อินสตาแกรมก็วอร์มไลท์ครับผม
ครับผมก็ผมติดตามได้ครับ YouTube ช่อง เค เอ็กซ์ ครับผมผลงานใหม่เร็วๆนี้แน่นอน
ครับเดี๋ยว
ใหม่ผลใหม่
เดี๋ยวมีผลงานเพลงผมกับเต้
ชัวร์ครับชัวร์ครับมีทำเพลงด้วยกันเยอะครับกับนินจาแล้วก็ อินสตาแกรมครับผม King X search ไปเจอครับติดตามกันได้ครับผม
และสำหรับเราสองคนนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องจ๊อกจ๊อกนะคะ แล้วก็แฮชแท็กนักตักนักฆ่าขนตาสามมิตินะคะสำหรับงานแต่งหน้าทำผมนะคะ และงานสอนเชียร์ลีดเดอร์นะคะ มาทางนี้ได้เลยนะคะ
ทำหมดทำหมด
เนาะเออ
เลย
ขอบคุณพี่ๆแรปเปอร์ทั้ง สาม คนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมแบบศัพท์แบบใหม่ของเราในวันนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราเยอะๆ กดคอมเมนต์ให้เราเยอะๆ จะได้มีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้กะเทยคิดคำศัพท์กะเทยไม่ทันแล้วเพราะหมด
หมดแล้ว
นะคะอ่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ